สวัสดีค่ะกราบสวัสดีทุกท่านนะคะสนามที่ความบันเทิงเปิดแล้วจ้า รัชเชิดอันเลิศไปเลยดี คิดดีทำดีเลยมีบุญวาสนา ทั้งสวยทั้งรวยผลที่ตามมาเอามาเอามาใครอย่าเป็นแบบฉัน ก็จักรวาลทำให้ฉันนั้นได้มาคิดปรารถนาสิ่งไหนก็ได้พลันทั้งสวยทั้งรวยเป็นได้ดังฝันทุกคำอธิษฐานฝันก็เลยเป็นจริง ไม่กลัวกลัวจะอดตายก็เลยต้องทำทุกสิ่ง จริงไม่กลัวกลัวไม่จริงกลัวอดตายเพราะว่าอายทำกิน สวยรัชชัดอเลิศอเลิศ ดูดีดูดีกฎจักรวาลทำให้มีวันนี้สิ่งดีๆเข้ามามีต่อใจ สวยเลิศชัดอเลิศอเลิศ จะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์ฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อใน กฎจักรวาล กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ day นี้ day ที่ 14 แล้วนะคะสำหรับนะคะ3สงสัยนะคะที่ทำให้เราห่างไกลความสำเร็จมีอะไรบ้างสำหรับใครที่ฟังคลิปนี้โคตรโชคดีมากๆ จบเพลงนี้แล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไม่กลัวกลัวจะอดตายก็เลยต้องทำทุกสิ่ง จริงไม่กลัวกลัวไม่จริงกลัวอดตายเพราะว่าอายทำกิน สวยเลิศเชิดอเลิศอเลิศ ดูดีดูดีกฎจักรวาลทำให้มีวันนี้สิ่งดีๆเข้ามามีต่อใจ สวยเลิศเชิดอเลิศอเลิศ จะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์ฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อใน ชัดอเลิศอเลิศ ดูดีดูดีกฎจักรวาลทำให้มีวันนี้สิ่งดีๆเข้ามามีต่อใจ สวยเลิศเชิดอเลิศอเลิศ จะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์ฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อใน กฎจักรวาล Alert ไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์ฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อใน โอเคนะคะภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะกราบสวัสดีทุกท่านค่ะเห็นใครบ้างนะคะไม่เห็นใครบ้างต้องกราบขออภัยแต่ก่อนที่เราจะเริ่มนะคะนาขออนุญาตนะคะ แชร์แบ่งปันตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะวันนี้ day ที่14แล้วที่เราอยู่ด้วยกันตรงนี้ค่ะนะคะสำหรับ day นี้นั่นก็คือ3ความสงสัยค่ะที่มันทำให้เราห่างไกลความสำเร็จวันนี้หลายๆคนอาจจะเป็นหนึ่งเอ๊ะทำไมหนูก็ทำแล้วนะแต่ทำไมหนูถึงยังไม่ได้ผลลัพธ์เฮ้ยหนูก็เรียนแล้วนะวันนี้ค่ะกับการเรียนรู้และลงมือพัฒนาตัวเองค่ะหากเราคือคนหนึ่งที่ต้องการสำเร็จไม่ว่าการที่เราได้เจอกันอยู่ตรงนี้ค่ะนั่นก็คือเฮ้ยนะคะศีลเสมอเราถึงได้เจอกันวันนี้กับคำพูดไม่ว่าจะเป็นเราอาจจะคือคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตทำไมทุกๆครั้งทุกๆคลิปนั่นก็คือการที่ต้องบอกว่าเฮ้ยต้องกลับไปเรียนคลิปมหากาพย์21 วันโดยเริ่มตั้งแต่เดย์แรกวันนี้สิ่งหนึ่งมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ค่ะเพราะการที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตหากเราเองคือคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะมันไม่มีคนไหนเลยค่ะที่เมื่อเราตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่เรายังทำเหมือนเดิมวันนี้เราลองกลับมาทบทวนค่ะไม่ว่าจะเป็นการที่เราเริ่มที่จะขอบคุณหรือเริ่มที่จะขอโทษกับตัวของเราและทุกสรรพสิ่งหรือเริ่มจากการบอกรักขอบคุณหรือหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ติดตามกันมาตั้งแต่ day ที่1ค่ะวันนี้เราอยู่กันเป็น day ที่14จงบอกตัวเองซ้ำๆว่าทุกๆครั้งในการกลับเรียนมหากาพย์21 วันค่ะมันเป็นการ up level หรือเพิ่มผลลัพธ์ของฉันวันนี้กับความสำเร็จค่ะเฮ้ยหากเราคือคนหนึ่งที่เกิดเขาเรียกว่าลังเลสงสัยในสิ่งที่ทำวันนี้ค่ะอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรากับเป้าหมายที่มันค่อยๆที่จะเคลื่อนออกไปห่างกันนั่นก็คือ3ความสงสัยที่เมื่อเราจะทำอย่างไรก็ตามแต่เมื่อเรามีสงสัยเพียง 0.01 ในสิ่งที่เราทำแน่นอนสิ่งนั้นหรือผลลัพธ์กับเรามันไม่เขาเรียกว่าดึงดูดเข้าหากันอย่างแน่วันนี้สิ่งที่มันแพงที่สุดค่ะในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานั่นก็คือการที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรวันนี้หากเราเองคือคนหนึ่งที่ตกอยู่ใน3ข้อสงสัยนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรหรือสิ่งไหนต่างๆค่ะหากเรามีเพียงสงสัยเพียง 0.01 ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราหรือเรายังมีคำว่าเอ๊ะอะโน่นนั่นนี่ฉันก็ทำแล้วนะแต่ทำไมผลลัพธ์ของฉันถึงไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งนั่นก็คือการที่เราสงสัยแม้กระทั่งในสิ่งที่เราทำ เราลองกลับไปเช็คเราค่ะว่าเฮ้ยในสิ่งที่เราทำเราเคยมีความสงสัยในสิ่งที่เราทำไหมไม่ว่าเฮ้ยสิ่งนี้ฉันทำถูกไหมเฮ้ยฉันพูดแบบเนี้ยฉันพูดถูกหรือเปล่าเฮ้ยฉันตั้งแบบเนี้ยกล้องแบบเนี้ยแล้วฉันไลฟ์แบบนี้มันถูกหรือเปล่าเรามีความสงสัยนั่นก็คือสงสัยแม้กระทั่งในสิ่งที่ตัวเองทำว่ามันจริงไหม มันถูกหรือเปล่า นั่นเปรียบเสมือนว่าการที่เราถางปัญหา วันนี้ค่ะหากความสงสัยไม่มั่นใจไม่เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำเปรียบเสมือนปัญหา มันเปรียบเสมือนว่าเฮ้ยเรากำลังถางปัญหาแบบนั้นเฮ้ยแม้กระทั่งการสงสัยในตัวเอง เพียงเกิดคำว่าเอ๊ะอะโน่นนั่นนี่ทำไมฉันก็ทำแล้วนะ แต่ทำไมฉันถึงไม่สำเร็จทำไมฉันก็ตามคุณครูหรือเรียนทิปมหากาพย์21 วันแล้วนะ แต่ทำไมฉันถึงยังไม่ได้ผลลัพธ์สักทีนั่นก็คือคุณเกิดความสงสัยแม้กระทั่งในสิ่งที่ตัวเองทำวันนี้แม้เราสงสัยในสิ่งที่เราทำค่ะเพียง 0.01 ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือในการลงมือทำเรา นั่นแน่นอนคุณไม่เชื่อใจในสิ่งที่คุณทำเพราะฉะนั้นเราต้องตอกย้ำในสิ่งที่เราทำนะคะมันไม่มีดีที่สุดแต่มันไม่มีอะไรที่ดีที่สุดแต่เราลอง กลับไปดูตัวเองว่าเฮ้ยฉันสามารถที่จะเพิ่มตรงไหนได้บ้างวันนี้กับความสงสัยแม้กระทั่งสงสัยในตัวเองนั่นก็คือมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราห่างไกลความสำเร็จแต่เราจงตอกย้ำในสิ่งที่เราทำทุกๆอย่างว่าฉันทำถูกแล้ว นะคะตอกย้ำว่าสิ่งที่ฉันทำมันทำถูกแล้วนี่ไงกับสิ่งที่ฉันทำไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นดีมากเสมอหลายๆคนเป็นคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่ในสิ่งหรือที่เรากำลังเดินทางไปไม่ว่าเราจะเกิดแรงต้านต่างๆวันนี้แน่นอนค่ะขนาดเครื่องบินที่ขึ้นนั่นก็คือการที่จะบินขึ้นสูงนั่นย่อมเกิดจากการเกิดแรงต้านวันนี้หากเราคือคนหนึ่งที่ถางปัญหาแม้กระทั่งสงสัยในสิ่งที่ตัวเราทำเอ๊ะมันถูกไหมฉันทำแบบนี้ฉันพูดแบบนี้มันถูกหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าฉันจะ ทำแบบนี้มันไม่ดีวะเฮ้ยหรือว่าฉันพูดแบบนี้มันไม่ดีนั่นก็คือคุณสงสัยแม้กระทั่งตัวของคุณแล้ววันนี้ค่ะนะคะจงเพิ่มเขาเรียกว่าตอกย้ำในสิ่งที่เราทำว่าทุกสิ่งทุกอย่างเฮ้ยมันล้วนดีมากเสมอเฮ้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันดีแล้วแต่ฉันสามารถเพิ่มเติมได้ตรงไหนนั่นก็คือการหาเขาเรียกว่าหา มันไม่ได้สงสัยแต่เราเพิ่มเติมอะไรให้กับตัวของเราได้อีกไหมไม่ใช่เห็นปัญหาแต่เราไปถางปัญหาการถางปัญหาก็เปรียบเสมือนว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งเล็กๆแต่เรากลับถางหรือให้ความสนใจกับปัญหานั้นนั่นก็คือเฮ้ยแม้กระทั่งความสงสัยในตัวเองหรือในสิ่งที่เราทำมันก็นั่นคือหนทางแห่งการไม่ประสบผลสำเร็จวันนี้เราลองถามตัวเองค่ะว่า เราสงสัยสิ่งนี้อยู่หรือเปล่า นะคะไม่ว่าจะเป็นข้อ2ไม่ว่าจะเป็นการสงสัยในสภาวะแวดล้อมเฮ้ยฉันไม่น่าเลยนะคะหลายๆคนยังฟีด Facebook ค่ะเห็นเรื่องราวเขาเรียกว่า นะคะเห็นเรื่องราวที่เป็นลบแต่สิ่งหนึ่งที่คุณทำนั่นก็คือการที่เราแวะหรือข้องไปอ่านซึ่งเรารู้ว่าเฮ้ยเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องราวลบๆแต่เราโทษเหตุการณ์สถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นวันนี้ในการที่คุณลุกขึ้นมาควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของคุณค่ะหรือคุณลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป หรือคุณคือคนหนึ่งที่ทำไมคะเทรนอยู่ในกฎจักรวาลและแรงดูดนั่นก็คือการที่เราคิดดีคิดบวกแต่สิ่งหนึ่งคุณมองว่าเฮ้ยทำไมคนรอบข้างสามีของฉันทำไมเขาไม่เห็นด้วยกับฉันแต่เราลืมไปว่านั่นคือการโทษเหตุการณ์สถานการณ์วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างยังเหมือนเดิมสภาวะแวดล้อมทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปนั่นก็คือตัวของเราเพราะฉะนั้นเราจงกลับมาอยู่ในลูกของเราไม่ว่าสิ่งที่คุณทำ วันนี้เราไม่สามารถที่จะทำให้ใครถูกใจไปทุกๆเรื่องแต่สิ่งหนึ่งที่คุณสามารถทำได้นั่นก็คือเมื่อวันนี้คุณรู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณทำคุณทำเพราะอะไรหรือคุณกำลังอยู่ในแดนบวกเมื่อมองเห็นเรื่องราวลบๆจงบอกว่าเฮ้ยนั่น เขาเรียกว่าตัวใครตัวมันหนอนั่นคือสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะไปวิ่งลู่ของคนอื่นได้หลายๆคนเมื่อวันเทรนตัวค่ะเริ่มแรกเราเองก็คือคนหนึ่งที่เป็นคนแบบนั้นไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างคนรอบข้างทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่สิ่งหนึ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปนั่นก็คือตัวของเราเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะไปบังคับใครได้ค่ะว่าเฮ้ยเธอต้องลุกขึ้นมาคิดดีคิดบวกเหมือนฉันนะเธอต้องลุกขึ้นมา แบ่งปันหรือเธอต้องลุกขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นการแชร์เรื่องราวดีๆซึ่งการแชร์เรื่องราวดีๆก็เปรียบเสมือนการกฎแห่งการสะท้อนกลับวันนี้เรากระจกเหมือนกับตัวเราคือกระจกสะท้อนกลับเมื่อคุณทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปหรือมันไม่เหมือนเดิมหรือมันไม่เหมือนกับสิ่งที่เราเคยเป็นมาแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่คนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นก็คือตัวของเราแต่เราจะบอกตัวเองหรือเปล่าว่าเฮ้ยสิ่งที่ฉันกำลังทำกำลังสร้างคุณค่าให้กับผู้คนหรือเมื่อเจอแรงต้านหรืออะไรสักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาคุณจะเป็นคนหนึ่งที่คิดว่านั่นคือปัญหาหรืออุปสรรคของฉันหรือเปล่านั่นไม่แปลกมันเป็นการเขาเรียกว่ามันไม่เคยที่จะกลับมามองตัวเองหรืออยู่ในลู่ของเราการที่บอกว่าเฮ้ยเราต้องอยู่ในลู่ของเราโดยไม่ไปวิ่งลู่ของคนอื่นไม่ว่าจะเป็นลูกของสามีของเราไม่ว่าจะเป็นลูกของลูกของเราหลายๆคนกำลังเฮ้ย กำลังเรียน ในสิ่งหนึ่งที่ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรเข้ามาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแม่กำลังเรียนอยู่นะลูกเดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อนแม่กำลังเรียนอยู่นะลูกนั่นคือคุณไปข้องแวะกับลูกของคนอื่นเรียบร้อยแล้ววันนี้หลายๆคนคือคนหนึ่งที่โทษเหตุการณ์สถานการณ์วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนอยู่ที่ตัวเราเมื่อคุณตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตทำไมกับคำพูดที่ว่าวิ่งอยู่ในรูของเรานั่นก็คือการที่เราไม่สามารถบังคับหรือให้ใครมาคิดดีคิดบวกได้เลยค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่คุณควบคุมได้นั่นก็คืออารมณ์ความรู้สึกของเราซึ่งหากเรารู้ว่ายิ่งฉันควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของฉันได้ นั่นก็คือฉันสามารถที่จะกำหนดควบคุมอนาคตของฉันได้เช่นเดียวกัน คุณจะกลับมาอยู่ในลู่ของคุณเอง โดยอัตโนมัติโดยไม่วิ่งลู่ของคนอื่น ไม่ว่าเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์หลายๆคนถามว่าพี่ขาในวันที่หนูเริ่มแรก ครอบครัวหนูทุกคนเขาก็คิดลบแต่ทำไมเฮ้ยคนรอบตัวเรากลับไปมองเหตุการณ์สถานการณ์ที่อยู่รอบตัวเรา แต่เราไม่คิดว่าเฮ้ยสิ่งหนึ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ นั่นคือเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์สถานการณ์เฮ้ยเรื่องราวลบๆอย่าเข้ามาหาฉันนะ เราไม่สามารถที่จะห้ามเหตุการณ์สถานการณ์อะไร ไม่ให้เกิดขึ้นกับเราได้ แต่เราคือคนเลือกว่าเฮ้ยเราจะไปมีอารมณ์ความรู้สึกหรือไปร่วมด้วยกับเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าหรือเข้าไปมีอารมณ์ในด้านลบกับสิ่งนั้นหรือเปล่า เราก็คือคนเลือก วันนี้หากเราควบคุมสิ่งหนึ่งได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกของเรา นั่นคือคุณชนะไปแล้วครึ่งหนึ่ง นั่นก็คือการชนะอารมณ์ความรู้สึกของเรา ซึ่งหากวันนี้เรารู้ว่าอารมณ์เท่ากับอนาคต คุณจะลุกขึ้นมาควบคุมมันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นหลายๆคน 90% นั้นโทษเหตุการณ์สถานการณ์ที่เข้ามา แต่เมื่อเราอยู่ในกฎจักรวาลและแรงดูด นั่นคือทุกสิ่งทุกอย่าง เฮ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นดีมากเสมอ ทุกสิ่งหรือเหตุการณ์นี้แหละจะนำพาฉันไปสู่สิ่งที่ดีกว่า นี่คือการที่เราบอกตัวเองแต่หากเรามองโทษเหตุการณ์สถานการณ์เป็นพวกโน้นพวกนั้นพวกนี้ ฉันบล็อกเธอไปตั้งนานก็ดีแล้วเฟดไปเห็นเรื่องราวลบๆแต่สิ่งหนึ่งเราไม่เคยดูตัวของเราว่าเฮ้ยเราเองเป็นคนสร้างหรือดึงดูดเรื่องราวแบบนั้นมาเมื่อเราเห็นใครที่โพสต์ลบแต่สิ่งหนึ่งนั่นก็คือคุณเข้าไปอ่านนั่นก็คือเรารับเรื่องราวแบบนั้นมาแล้ววันนี้หลายๆคนโทษเหตุการณ์สถานการณ์ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นสภาวะแวดล้อมหรือเหตุการณ์สถานการณ์เราไม่สามารถที่จะไปควบคุมบังคับไม่ให้เข้ามาได้แต่เราสามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกควบคุมตัวของเราได้เพราะฉะนั้นจงกลับมาอยู่ในรูของเราในการรักษาอารมณ์การยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งค่ะไม่ว่าจะเป็นการบอกรักขอบคุณปิติสุขเบิกบานอารมณ์ดีรีบ้านในความสุขแบบไร้ขีดจำกัดนะเราไม่สามารถไปบังคับใครได้แต่เราสามารถควบคุมตัวของเราได้เปรียบเสมือนการชี้นิ้วค่ะ1นิ้วชี้ไปที่เขาแต่4นิ้วนั้นชี้กลับมาหาเรานั่นก็คือการที่เราต้องกลับมาอยู่ในลูกของเราวันนี้ทุกๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะนะคะในสิ่งที่คุณทำเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือกำลังลุกขึ้นมาเทรนกฎจักรวาลและแรงดูดเราเองก็คือคนหนึ่งที่เป็นคนนั้นในอดีตเราไม่เคยรู้สิ่งที่มันแพงมากที่สุดคือการที่เราไม่รู้ค่ะว่าเราไม่รู้อะไรซึ่งหากเรารู้3วิธีที่มันเขาเรียกว่าปิดกั้นความสำเร็จของเรานะคะคุณจงเอาปรับไปใช้ไม่ว่าจะเป็นวิธีที่1นั่นก็คือการที่เราทำไมคะนะคะ เขาเรียกว่าที่หนึ่งนั่นก็คือนะคะการที่เราสงสัยในตัวหรือในสิ่งที่เราทำข้อ2นั่นก็คือการที่เราโทษสภาวะแวดล้อมต่างๆที่มันเข้ามาหาเราแต่เราไม่เคยดูตัวของเราเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่เรา วันนี้ก็เหมือนกันค่ะนะคะซึ่งข้อ3ที่มันสำคัญมากๆค่ะนั่นก็คือการที่เราต้องทำไมคะรักษาอารมณ์ความรู้สึกของเราให้อยู่ในแดนบวกหรือมีความสุขทุกๆครั้งเพราะฉะนั้น3สิ่งค่ะที่มันฉุดรั้งหรือเขาเรียกว่าที่มันทำให้เราห่างไกลความสำเร็จค่ะนั่นก็คือ3สิ่งนี้แต่หลายๆคนยังบอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันโทษเหตุการณ์สถานการณ์ที่เข้ามา เพราะฉันรู้งี้ ฉันไม่ไป ฉันบล็อกเธอ ก็ดีแล้วรู้งี้ฉันไม่ทำสิ่งนี้ก็ดีแล้วนั่นก็คือการโทษเหตุการณ์สถานการณ์แต่เราไม่เคยโทษตัวเองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนอยู่ที่ตัวเราวันนี้เราก็คือคนเลือกเราก็คือคนที่กำหนดชะตาชีวิตของเราซึ่งแต่ก่อนเราไม่รู้เราไม่ผิดค่ะแต่เมื่อเรารู้แล้วเราจงเปลี่ยนเขาเรียกว่ามองนะคะมองก็คือปัญหาก็เหมือนกับการถางปัญหาซึ่งปัญหามันเล็กนิดเดียวแต่เราสามารถถางหรือตียิ่งเรามองเห็นปัญหามากเท่าไหร่นั่นก็คือการถางปัญหาให้ขยายเพราะฉะนั้นวันนี้เราจงมองไม่เห็นมันเลยหรือไม่เห็นมันเลยดีกว่าไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้ามาค่ะแน่นอนเมื่อเราอยู่ในเส้นทางการเรียนกฎจักรวาลและแรงดึงดูดค่ะสิ่งหนึ่งนั่นก็คือ เราเขาเรียกว่าแน่นอนทุกๆเส้นทางในการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะเราย่อมเจอด่านทดสอบจากจักรวาลอยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่มันเข้ามาหรืออุปสรรคปัญหาที่เข้ามาคุณจะบอกว่ามันเป็นปัญหาหรือมันเป็นอุปสรรคสำหรับเราหรือเปล่ามันอยู่ที่มุมมองของเราหากเราเองคือคนหนึ่งต้องการไปต่อด้านดีเราลองถามหัวใจเราค่ะว่าเฮ้ยทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือบททดสอบจากจักรวาลวันนี้จักรวาลรับรู้เราอารมณ์และความรู้สึกหากวันนี้เราไม่เชื่อซึ่งมันไปตรงกับข้อ3ค่ะนั่นก็คือการเชื่อใจและวางใจในจักรวาลหากวันนี้เรายังมีความสงสัยเอ๊ะหนูก็ทำแล้วนะเอ๊ะจักรวาลเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าไม่ว่าคุณจะคิดอย่างไร มันเปรียบเสมือนสิ่งที่เรามองไม่เห็นค่ะเหมือนกับสัญญาณ Wi-Fi เหมือนกับสัญญาณไฟฟ้าซึ่งเราเอามือของเราไปจี้นะคะนั่นก็คือไฟดูดหรือไฟช็อตเปรียบเสมือนเราเปิดสัญญาณ Wi-Fi ทำไมเราสื่อสารกันทั่วโลกได้นั่นก็เหมือนกันค่ะเปรียบเสมือนจักรวาลหากวันนี้เราไม่เชื่อใจวางใจในจักรวาลค่ะหรือสิ่งที่เราทำว่าทุกสิ่งทุกอย่างส่งเสริมสนับสนุนฉันแน่นอนค่ะเมื่อคุณไม่เชื่อใจวางใจหรือเฮ้ยมีความลังเลสงสัยนะคะเพียง 0.01 นั่นก็คือสิ่งที่คุณตั้งโปรแกรมหรือสิ่งที่คุณ เมื่อเราทำทุกอย่างกฎก็ย่อมเป็นไปตามกฎกฎจักรวาลก็คือกฎธรรมชาติ หากวันนี้เราทำทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้ว จงเชื่อใจว่าสิ่งที่เราทำมันได้รับแน่นอน แต่เมื่อไหร่เมื่อนั้นไม่รอคอยและสงสัย แต่โดย 90% นั้นเกิดความลังเลสงสัยค่ะ เอ๊ะ ฉันก็ทำแล้วนะ แต่ทำไมฉันยังไม่ได้ผลลัพธ์ เอ๊ะ หรือว่าฉันเพิ่มเติมตรงไหนได้บ้าง เอ๊ะ หรือว่าฉันยังมาทำไม่เต็มที่ นี่ก็คือคุณสงสัยในสิ่งที่คุณทำ เพราะหากเราอยู่ในคลื่นสงสัยมันไม่ได้เป็นการที่เรายืนหนึ่งในคลื่นหนึ่ง เพราะคลื่นห่างกันยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่ง ซึ่งหลายๆคนตรงนี้อาจจะเคยได้ยินเอ๊ะยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งนะลูก ยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งเท่านั้นที่ดึงดูดเรื่องราว ทุกสิ่งที่เราปรารถนาได้ บอกรักขอบคุณปิติสุขเบิกบานอารมณ์ดีระริกระรีบ้านในความสุขแบบไร้ขีดจำกัด เพราะฉะนั้นระหว่างทางในการเปลี่ยนแปลงชีวิตสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญคือความสุข หากเราตอบตัวเองว่าเฮ้ยทุกๆวันเรามีความสุขขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่าง กำลังนำพาฉันสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดเสมอ ทุกเหตุการณ์สถานการณ์กำลังส่งฉันไปสู่สิ่งที่ดีที่สุด เฮ้ยจักรวาลรักฉัน สิ่งหนึ่งที่มันตอกย้ำ ซึ่งหากคุณไม่เชื่อใจในสิ่งที่คุณทำยังเกิดความเอ๊ะอะโน่นนั่นนี่สงสัยโทษเหตุการณ์สถานการณ์ไปหมดนะคะ โดยที่เราไม่กลับมาดูตัวของเราในการรักษาอารมณ์ การยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งค่ะเพราะฉะนั้นข้อ 3 สำคัญมากๆ นั่นก็คือการวางใจและเชื่อใจในจักรวาล เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของเราอยู่ที่ความเชื่อ หากคุณเชื่อใจในสิ่งที่คุณทำหมดแล้วกฎย่อมเป็นไปตามกฎ กฎจักรวาลก็คือกฎธรรมชาติ เปรียบเสมือนเรากระโดดตึก เราก็ต้องตกตึก เปรียบเสมือนกฎที่มันสะท้อนกลับ วันนี้กับการให้ก่อนจึงได้รับ ไม่ว่าจะเป็นให้รอยยิ้มให้เสียงหัวเราะให้ ความรู้ดีๆ ให้เทคนิคดีๆ นั่นก็คือการให้ แต่วันนี้เราจะได้รับอย่างไรเมื่อสิ่งที่เราทำเราไม่เคยให้อะไรแม้กระทั่งให้ความสุขกับตัวเอง จักรวาลแห่งนี้คือจักรวาลแห่งความสุขเมื่อเราอยู่ในโฟลว์เดียวกับจักรวาล เพราะฉะนั้นอะไรคือสิ่งที่จักรวาลชอบ นั่นก็คือความสุขสนุกสนานเบิกบานอารมณ์ดีระริกระรีบ้าในความสุขแบบไร้ขีดจำกัด ซึ่งหากคุณปล่อยอารมณ์ลังเลสงสัยลงลังเลสงสัยไม่เชื่อใจเฮ้ยมันจะจริงหรอจักรวาลเนี่ยมีจริงหรือเปล่า แม้เราเกิดความสงสัยแน่นอน ระหว่างเป้าหมายที่เราตั้งไว้กับ สิ่งที่เราดึงดูดไว้กับเป้าหมายของเรากำลังวิ่งเข้าหากันแต่สิ่งหนึ่งที่มันผลักออกไป นั่นก็คือการลังเลสงสัย วันนี้เปรียบเสมือนนะคะ เราเอ๊ะทำไมสิ่งที่ฉันทำไว้ถึงไม่เกิดผล เอ๊ะ หรือว่าฉันทำอะไรผิดไป เอ๊ะ หรือว่าฉัน คือเราคิดไปก่อนคือมันอยู่คนละคลื่นไปแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้เราดึงดูดผลลัพธ์ได้ไวนั่นก็คือการตอกย้ำในสิ่งที่เราทำเฮ้ยฉันทำถูกแล้วนั่นไงนะคะคือตอกย้ำในเรื่องด้านดีๆไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นดีมากเสมอนั่นคือการที่เราต้องการไปต่อเราลองถามตัวเองค่ะว่าเฮ้ยเมื่อผลลัพธ์เราไม่เกิดเราเกิดจากการไม่เชื่อใจหรือวางใจหรือใน3สิ่งที่ทำให้เราห่างไกลความสำเร็จนี้หรือเปล่าไม่ว่าจะเป็น1ลังเลสงสัยในตัวเอง2โทษสภาวะเหตุการณ์รอบข้าง3ก็คือการไม่เชื่อใจและวางใจในจักรวาลวันนี้หากเราเปลี่ยนคำว่าลังเลสงสัยในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วเป็นเชื่อใจวางใจเมื่อไหร่เมื่อนั้นไม่รอคอยและคาดหวังนั่นคือวางใจในทุกสิ่งและจงกลับมาอยู่ในปัจจุบันในการรักษาอารมณ์ความรู้สึกของเราในการยืนหนึ่งคลื่นหนึ่งวันนี้หากเรารักษาอารมณ์การยืนหนึ่งคลื่นหนึ่งในสิ่งที่เราโปรแกรมหรือตั้งเป้าไว้ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมถูกดึงดูดหรือผลลัพธ์เราเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเราจงถามตัวเองค่ะว่าเฮ้ยเรามีความสงสัยใน3สิ่งนี้หรือเปล่าที่มันยังทำให้เราไม่ถึงเป้าหมายหรือมันยังทำให้เราไม่ถึงในสิ่งที่เราปรารถนาหรือต้องเขาเรียกว่าในสิ่งที่เราปรารถนาหรือตั้งเป้าไว้เพราะฉะนั้น3สิ่งนี้ค่ะนะคะลองนะคะเขาเรียกว่าลองเชื่อดูนะคะซึ่งหากเรามี3สิ่งนี้มันเขาเรียกว่า สิ่งที่มันแพงมากที่สุดนั่นก็คือการที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรแต่เมื่อวันนี้เรารู้แล้วว่าเฮ้ย3สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ฉุดรั้งไม่ให้เขาเรียกว่า3สิ่งนี้ค่ะเป็น3สงสัยที่ทำให้เราห่างไกลความสำเร็จเฮ้ยเรามี3สิ่งนี้หรือเปล่าการที่เราบอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันเรียนรู้ได้ฉันพัฒนาตัวเองได้เพราะมันไม่มีคนสำเร็จคนไหนเลยค่ะที่เขาไม่เรียนรู้และฝึกฝนพัฒนาตัวเองวันนี้เราอยากเป็นนักตีกอล์ฟเก่งเราก็ต้องซ้อมกอล์ฟนะคะเราอยากเป็นนักแม่นธนูเราก็ต้องฝึกยิงธนูเราปรารถนาที่จะใช้กฎจักรวาลและแรงดูดซึ่งเป็นกฎเพียงคนบนโลกใบนี้ 10% ที่ร่วงรู้ความลับนี้เราเองจะเป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้พัฒนาตัวเองสู่ผลลัพธ์ของเราหรือเราจะกลับไปเป็นคน 90% ที่ใช้ทางลัดก็คือทางลัดหากวันนี้เรารู้ทางลัดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วไม่ว่าคุณจะปรารถนาหรือต้องการเสกเขาเรียกว่าเสกได้ดั่งใจนึกกับสิ่งพวกนี้ไม่แปลกทำไมคนที่เขาสำเร็จคนที่เขามีความสุขคนที่เขาร่ำรวยทำไมเขายิ่งรวยขึ้นรวยขึ้นหรือทำไมคนที่เขามีชีวิตที่ดีดีแต่ทำไมเขาดีดีขึ้นเพราะเขารู้ความลับความลับก็คือความลับแต่เราเองจะเป็นคนหนึ่งที่เชื่อหรือเปล่านั้นสุดแล้วแต่คุณค่ะในเมื่อวันนี้เราเจอแล้วทางลัดกฎจักรวาลและแรงดึงดูดค่ะนะคะวันนี้นะคะใครได้ฟังคลิปนี้โคตรโชคดีมากๆคำพูดไหนนะคะที่นาอาจจะใช้แล้วอาจจะไปเขาเรียกว่าขุ่นข้องหมองมัวใจหรือทำให้ใครไม่ สบายใจต้องกราบขออภัยตรงนี้ค่ะไม่มีเจตนาให้คุณข้องหมองมัวใจทุกอย่างล้วนสื่อออกมาในการเปลี่ยนแปลงชีวิตในการเจอทางลัดกฎจักรวาลและแรงดึงดูดค่ะวันนี้กับความลับความลับก็คือความลับแต่ใครที่จะนำความลับนี้ไปปรับเปลี่ยนใช้ในชีวิตประจำวันหรือในชีวิตของเราหากเราเองคือคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตจงกลับไปเรียนคลิปมหากาพย์21 วันตั้งแต่เดย์แรกทำไมคะเราถึงต้องเรียนติดต่อกัน 21 วันเพราะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงนิสัยสันดานของเราที่ผ่านมาค่ะ นะคะเปลี่ยนจากน้ำสีดำกลายเป็นน้ำสีขาวหากความคิดของเราค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเกิดจากความคิดของเราหากความคิดของเราไม่เปลี่ยนแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างไม่เปลี่ยนอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นจงเปลี่ยนที่ความคิดของเราค่ะนะซึ่งใครได้ร่วงรู้ความลับนี้โชคดีกันทุกๆคนค่ะนายเองยังส่งต่อแบ่งปันสิ่งที่ดีๆอยู่ตรงเพจนี้ให้กับทุกๆท่านแล้วสินเสมอเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ลากับทุกๆท่านตรงนี้ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า